อุ้ยเกือบออก นินกับปลานิน มาแล้วสองตัวสองตัว อุ้ย มาอีกแล้วอุ้ยสองตัวสองตัวสามตัวสามตัวสามตัว สามตัวครับสามตัวปลานินปลานิน เพีย ปลาเพี้ยปลาเพี้ย ตัวแล้ว ดินนิ้วนิ้ว ของดีดีได้ไม่ค่อยหลุดได้ปลา มุดหัวมุดไปเลย ว้าว เพี้ย เพิ่งดีก็คือปลาเกล็ดแดงด้วยล่ะ เกล็ดเหลี่ยม
ดู
หืม
ดู
หืมโอ้โห โกกกับปะโกก โกกใหญ่โกกใหญ่ โกกใหญ่ โกกโกก เดี๋ยวพ่อโดนแล้วโกกเนี่ย โกก เก็บโล้นแล้ว โกกใส่นะ อืมอืม นินนินนิน อืม ไปอีก เครื่องยุบยุบ ปลา ไม่ได้เกาะ นินหนึ่งตัวครับ โอ้ยห่างหลายเลยซ้ำนี่กับนาที่มันเรื่อยๆ เกล็ดแดง กินแห้งแท้เกล็ดแดง เกาะไหมแล้วมั้ง อืมอืมอืม
โอ้ ข้างนอก
ดึงนอกเลย ปลาหัวแข็งไง
มันหมุนดุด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 ตั้งแต่วางย้อลงพุ่นน่ะ
เดี๋ยวก็มาถืออีกปลานี่บ่อยหนีหรอก ปลาเพี้ยน นั่นแหละ ปลาหัวแข็งคุยลามจุ
หมุน ไปหลาม
ไต่ยอ
เป็นคนบ่ ที่เด็กว่างั้น
เกล็ดแดงอีกสองตัว เกล็ดแดงดีเท่าวะทั้งนี้ เกล็ดแดง ถูกน้ำ สี่เซนเนาะ ถึกน้ำมันกระดิ่งลุลุลุ ปลากุยล้ามตัวเดียวน่ะแต่ดิ้นตุ้มตามตุ้มตาม
เกาะน้ำทั้งเนี่ย
ซอยคุยลาม คุยลาม สากลางนี่คุยลาม แข็งรุ่นนี้ละเอาไป สามเซน
แล้วมันตก ก็เขาห้องเนี่ยแต่มันแบบเงียบเลย
ฮะ เกาะตะจุ
แล้ว
ย่วยแท้โอ้โหปะเพียมาจนได้เห็นบ่ <laughs> ยวบจนแบบ เพีย ยวบทีเดียว ดิ้นแหงเว้ย จนว่าขาหยอโกง
โอ้หมาบ่
เอ๊ะเอาไปแขกลาบลองมือนะอ่าน เพราะว่าลาบแซ่บเด้ บอกนึงว่า
ว่าเนื้อมันสั่นดี
อืมบักไอ้เฮ็ดตกเบ็ดนะ ติดฮอพ่อมื้อนั้นนะที่มันได้โลสามขีดนะ อืมกำมังหนึ่งตัวครับ หาปลานิลบุญรวมมามังบุญหนามาก ดินเด็กเลย ดินตัวละโล <laughs> ยุบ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  หมดไตย้อครับดินแห้งป่า มีลาม ลามกับกำมัง เก็บไปเรื่อยๆ
ล้างลงถือโตมันคักๆนี่แล้ว
ว่าเห็น
เด้อเด้อแล้วก็หางมันวุยไปเลย
ตัวปลามันนิดหนึ่ง
บัวขั้นตัวนี้มันต้องปอกแขนเนี่ยเลย
เล่นย้อมดินอยู่กูว่าแต่ มันไหลลง ไหลลงเนิน บวช ฮะ ฮะฮะ มาแล้วมาแล้วครับปลานินปลานินปลานิน นินปลานิน โดนโดนมาเห็นตัวนี้ครับปลานิน แล้วตัวงามอยู่ ฮะไอ้ยอจุไอ้ยอ ยออุ้ยเก็บออก นินกับปลานิน มาแล้วสองตัวสองตัว กำลังเห็นครับปลานิลคู่วันนี้ โอ้ย มันจะเกาะเนี่ย เก็บออก ปลานิล แต่ละตัวก็ตัวงามๆนี่ ใส่สองตัวโลสามตัวโล สามตัวโลกว่า สองตัวก็ที่บ่พอโลดี สามตัวก็ที่เป็นโลสองขีดประมาณนี้ใส่ปลานิล อืมอืมนี่นี่นี่ เห็นแวบแวบแวบ ปลานิลครับ อ๋อเกาะเงียบ
ตั้งปลาแล้ว
โอ้ตะเพียนตะเพียน เพียนตะเพียน
ให้ถึงท้อง
อุ้ย มาอีกแล้วอุ้ยสองตัวสองตัวสามตัวสามตัวสามตัว สามตัวครับสามตัวปนินปนิน ครับครับครับ สามตัวครับนิน อืมนี่ยัง โอ้กำมังใหญ่ ดินแห้งครับมังใหญ่มังใหญ่ มังใหญ่มันครึ่งรูปแล้วหนึ่งกำมังตัวนี้ กำมัง ดินแห้งหมดเลย ขึ้นน้ำแล้วก็แล้วกำมัง ตักกินข้าวเที่ยงครับ ช่วงตั้งแต่เช้ามายังบ่ได้ท่านขึ้นไปกินข้าวอยู่ นี่ก็ น่าที่บ่ายสองโมงแล้ว ได้หลายอยู่ครับช่วงเช้า ไปเบิ้งอยู่ได้จากโลครับไปสั่งเบิ้ง สิบกิโลบ่ขาดหรอกครับไปสั่งเบิ้ง เพราะว่ายังบ่ได้เอาปลามาไว้ ได้หลายสำได้เสียนเบียบกับเสียนลาจะเป็นยังไง บ่ทันพอกันเลยครับเดี๋ยวไปกินข้าวเพิ่มกำลังยกช่วงบ่ายต่ออีก สิบสองโลครับเซียนจูช่วง เช้ามาหาบ่ายนี่ก็บ่ายสองแล้วล่ะครับ
ตัวใหญ่เว้ย
ไอเบียบเอาปลามาไว้ โอ้ไอเบียบแต่ปลานิ่ใหญ่ครับพอดินตามตามวะ ตักเอาปลามาไว้บ่เห็นคนละไปทางในละ อืม
มันจะปากกาปากปูปลานั่นล่ะ
นี่ เซียนเบียบได้ เจ็ดโลครึ่งครับนี่ตัวใหญ่นี่ยายลาได้สี่โลเอามาแซ่แซ่ถังไว้ เอาพากันลงไปแล้วนี่ร้านนี่เอ้ยเงี้ยเซียนเบียดนี่แล้วเลยแต่ปลานิ่นตัวใหญ่ เจ็ดโลครึ่ง ลักได้ป่าอยู่ว่าแต่บ่ได้ป่า
เอ๊ะเรา
แต่เส้นจูได้สิบสองโลครับ
สักหลายเนาะ
ไปรุ่นต่อช่วงบ่ายแล้วครับได้เพิ่มกันบ่ หมันบ่หมันนี่ก็ถือว่าหมันอยู่ดอกช่วงเช้าเช้าเช้ามาหาบ่าย นี่ก็บ่ายสองกินข้าวเติมแห้งก่อน รุ่นต่อช่วงบ่ายครับหาแรง